ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแก้ปัญหาที่ทุกคน อยากได้กันนะครับ นั่นก็คือ เกม Scribblenauts Unlimited นะครับ ทุกคนอยากโหลดมากแล้วก็ถามกันว่าโหลดกันที่ไหนโหลดอย่างไร ทำไมถึงเล่นไม่ได้ วันนี้ เราจะมาดูกันนะครับ เริ่มแรกคุณเข้าไปที่ หน้า Google นะครับ และพิมพ์ว่า Scribblenauts Unlimited นะครับ Copy มาเลยครับ นี่ แล้วก็ไปข้างหลังว่า เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์โหลดไว้ใน ใต้ล่าง description นะครับ เอ้ย ไม่ใช่เว็บนี้ดิ อันไหนว่า เอ้ยเอ้ยเฮ้ย อย่าลืมนะ นี่นี่นี่อันนี้แหละใช่ นี่แหละครับ สอง part สอง part เท่านั้นเองครับ พอคุณโหลดมาครบสอง part ปุ๊บ คุณ ไปที่ไหนก็ช่างเถอะ แล้วคุณก็แตกไฟล์ แตกไฟล์แล้วมันก็ เนี่ยจะ อย่างเงี้ย แตกไฟล์แล้วมันก็จะได้ตัวนี้เปล่าวะ ลืมแล้ว แล้วมันก็จะเป็นคร่าวๆได้ตัวนี้มาก็แตกไฟล์ต่อแล้วก็ จะกลายเป็นอันนี้ แล้วก็นี่เลย ติดตั้ง โอเค โอเค คงติดตั้งเป็นนะ แล้วก็ เอาไว้ไหนๆแก้ปัญหาที่เล่นไม่ได้เนี่ย ผมว่ามันก็น่าจะเล่นได้นะ เพราะว่าของผม พอโหลดปุ๊บ มันเข้าตามสบายเลย ผมก็งง ไอ้ยะ อย่าค้างนะ อย่าค้างนะ อย่าค้างเป็นอันขาดเลยนะ อย่านะ อย่าค้างนะ ไม่ค้างครับ ดูนะครับ เล่นได้ปกติจริงๆครับ รับรองเลยเว็บนี้ เพราะว่าผมก็เล่นอยู่ โอ้ โอเคครับ นี่ครับ เนี่ย โอเคนะครับ ผมก็เล่น ไปตามธรรมดาครับ ไม่เล่นอะไรเยอะมาก ก็เล่นอะไรเสกของไป แต่ ก็จำเป็นต้องรู้ภาษาอังกฤษหน่อยนะครับ เนี่ย พอประมาณนะครับแบบนี้แหละ คุณก็เล่นไป โอเคนะครับก็ จบการสอนเพียงเท่านี้ บ๊ายบายครับ